นี่ค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ กะเพราคาเฟ่ที่ จังหวัดลพบุรีนะคะอำเภอพัฒนานิคม ซึ่งเป็นทุ่งดอกกระจาย <laughs> นึกไม่ออก จะเป็นมุมถ่ายทั้งหมดเลย สีเหลืองเหลือง นะเป็นอีกจุด เช็คอินอีกจุดหนึ่งที่สามารถมาเช็คได้ เป็นดอก แต่ยังไม่เห็นคอสมอสเลย เห็นบอกว่ามีคอสมอสด้วย แต่ตอนนี้เห็นแต่ดอกกระจายโอเคค่ะ เดี๋ยวจะไป หามุมถ่ายรูป วันนี้คนเยอะค่ะเยอะ นี่นะคะเดินเข้ามาแล้วก็จะเจอซุ้มพวกนี้ไม่ใช่ซุ้มเขาเรียกว่านะ เป็น เหมือนกับหลังคาเดินเชื่อม โอเค แล้วก็จะเป็นสะพานเดินยาวไป สะพานเดินยาวไปเรื่อยๆก็จะมีอุโมงค์ ไหน แหว่งเท้าเหรอโอเคมา
แปลกประหลาด เอาป่ะยายตรงเนี้ย
เป็นอีกมุมนะคะก็คือเขาจำลองเป็นท่าน้ำดอกไม้เป็นเรือตรงนี้ แล้วก็จากมุมนี้ไปก็ สามารถ เดินไปตรงซุ้ม จะเป็นเหมือนซุ้มบ้านตรงประตูบ้าน ตามไปเรื่อยๆก็จะเป็นระเบียงดาวตรงนี้นะคะ ด้านนี้ก็จะมีที่นั่งให้อยู่ นะคะก็จากเขาวงกตเมื่อกี้ตรงที่เรานั่งเมื่อกี้นี้เราก็จะเดินมาตรงสะพานดอกไม้ มีป้ายเดินลงไปก็ อันนี้เขาห้ามเข้าอยู่น่าจะเป็น อยู่ตรงไหน ยายอยู่นู่นใช่ไหม
อะไรอ่ะ
จะเป็นสะพานดอกไม้ ขึ้นไปด้านนู้นก็จะเป็นสะพานไปด้านนู้นอีกทีหนึ่ง เดินมาตรงนี้นะคะตรงนี้จะเป็นอุโมงค์ไม้เลื้อย ก็จะเป็นดอกเนี้ย เรียกว่าดอกอะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวขึ้นชื่อให้ทีหลังแล้วกันนะ โอเค ค่ะอุโมงค์ต้นไม้เลื้อยๆไปเรื่อยๆ เนี่ย ตรงนี้นะคะ ถ้าเรา ตรงนี้จะเป็นจุดไฮไลท์ที่เขาถ่ายรูปกันที่เป็นมุมป้าย แล้วก็เดินลงไปก็จะเป็นด้านโน้นจะเป็นทางอุโมงค์ทางเขาวงกตแล้วก็สะพานดอกไม้ ไปเรื่อยๆนะคะ